สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบคลิป YouTube ผ่านมือถือนะครับ คือบางครั้งเรามีคลิปที่เราต้องการที่จะลบออกจาก YouTube นะครับ เราก็สามารถดำเนินการได้ง่ายๆนะฮะ โดยวิธีการดังนี้ฮะ อันดับแรก ต้องมีแอป YouTube Studio ก่อนนะฮะ YouTube Studio ก็คือแอปที่เป็นรูปฟันเฟืองมุมซ้ายบนเนี่ยฮะ แอปนี้ครับผม YT Studio เนี่ยฮะ พอกดเข้าไปนะครับผม มันจะเป็นเหมือนคล้ายระบบหลังบ้านให้เราวิเคราะห์ช่องของเราว่ามีสถิติต่างๆอย่างไรนะฮะ ในส่วนของการลบคลิปนะฮะ ก็คือให้เราไปเลือกคลิปที่เราต้องการลบนะครับ สมมติผมจะลบคลิปก๋วยเตี๋ยวอร่อยกาญจนบุรีนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมให้ไปกดที่รูปดินสอนะครับผม กดปุ่ม Setting นะครับผม นี่ฮะ ข้างล่างเห็นไหมครับคำว่า delete from YouTube นะครับผม คือถ้าเรากดปุ่มนี้มันก็จะลบคลิปให้เราเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นว่าคุณต้องการที่จะลบใช่ไหมนะฮะ ก็ยืนยันไปว่าลบ ผมดำเนินการลบไปร้อยเดี๋ยวลอง refresh หน้าจอ นี่ครับผม คลิปหายไปแล้วฮะ คลิปก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้หายไปละ ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นวิธีการลบคลิป YouTube แบบง่ายๆผ่านมือถือด้วยแอป YouTube Studio นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ